ขอฟินๆเลยขอฟินๆเล่นละครอะไรปิดท้ายรายการสักเล็กน้อยมีการเล่นละครอะไรกันเล็กน้อยไหมมีไหม
ครับ มีครับ
พวกเราพร้อมไหม
มาแล้วก็
มาแล้วเราเลยฮะ
อ่ะ
เราจะไปอยู่ตรงไหนกันมันแน่นห้องส่งเหลือเกินเนี่ยแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ
วิ่งเข้าใช่ไหม
มา
เอาเฮ้ย ก็ใส่
ห้องส่งมันดูวิ่งไปวิ่งมา
ไปไหนดีวะเฮ้ย
5 4 3 2 action
ขอบใจนะเมฆ
ขอรับ
คุณนานะ
เข้า
ไอ้เมฆ เอ็งกล้าดีอย่างไรมาจับถูกเนื้อต้องตัวคุณแก้วของข้า
ขอโทษขอรับคุณหลวง
เอ็งนี่มัน
คุณหลวงอย่าทำเมฆ
ขอโทษให้กับผมด้วยครับขอรับคุณหลวง
อย่าคุณหลวงอย่าทำเมฆ
อีเย็น อีเย็น
ใครวะ
อีเย็น
อ๋ออีเย็นเหรอ เจ้าค่ะ มีอะไรเย็นรับใช้เหรอเจ้าค่ะ
อีเย็น
เจ้าค่ะ
เอ็งเอาตัวอะไรติดหัวมา
ถ้าเจ้าคุณไม่อำเย็นนะคะ
อีเย็น
เจ้าค่ะ
เอาตัวไอ้เมฆไปโบย
ได้เจ้าค่ะ
เอาหางกระเบนไปเคี่ยนมันเหยียดบัดเดี๋ยวนี้
โอ้
ขอโทษขอรับคุณหลวง
เมฆเมฆมาเมฆมา
เมฆ
เมฆมา
ไป ไอ้นี่มันรู้จักที่ต่ำที่สูง
อย่า
รู้ แก้วของพี่
เฮ้ยเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเกิดเหตุไอ้ก้อน
ฮะ
เฮ้ยเกิดเหตุ
อ่ะ
อะไรเมื่อกี้เสียงใครโวยวาย
เกล นี่ใครอ่ะ กระผมหลวงวรงค์ฤทธิรอนครับ
ใครไหว้ปู่
เดี๋ยวเราไม่ได้ซ้อมมันอย่างนี้นี่ มันต้องจบตอนที่เรามาห้ามแล้วจบเนี่ย
ไม่เอาเหรอไม่มันหาตั้งแต่อีเย็นมาแล้วล่ะ
เอาเหรอ
โอ้โหอีเย็นกระดึบกระดึบกระดึบ
ไม่ขึ้นแล้ว
และนี่คือสองหัวใจนี้เพื่อเธอนะทุกวันพุธพฤหัสบดีทางช่อง 3 นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะฮะทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืนนี้
จากคนที่ไม่ดีของเธอ มันเพียงพอที่จะหยุด ใจเธอให้อยู่กับฉันไหม อยากให้เธอเข้าใจ เหตุผล จากคนที่รักเธอมากไป มีความหมายมากพอใช่